สวัสดีครับ กลับมาพบกับห้องเรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูจตุพลนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องการบวกการลบการคูณการหารจำนวนนับในตอนที่2นะครับ เกี่ยวกับการลบนั่นเองเมื่อวานเราเรียนการบวกไปแล้วเนาะสำหรับการลบนะครับ วันนี้การลบก็เข้าใจก็คือการหักออกตามค่าของเลขโดดนะครับการลบวันนี้ที่เราจะเรียนคือการลบจำนวนที่มีหลายหลักนะครับ เมื่อวานเราเรียนเรื่องการบวกจำนวนที่มีหลายหลัก วันนี้ลบคือการหักออกนะครับก่อนที่เราจะเรียนกันนะครับ ก็ขอให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัด เตรียมสมุด เตรียมหนังสือ เตรียมปากกา เตรียมยางลบหรือดินสอก็ได้นะครับ ที่เรียนหาได้ในตอนนี้นะครับพร้อมกันแล้วเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยครับตัวอย่างนะครับ ลุงดำเพาะกล้าไม้ไว้ 2,410 ต้น ขายไป 1,575 ต้น ลุงดำเหลือกล้าไม้กี่ต้นข้อนี้ลบหรือบวกครับ ลบอยู่แล้วเนาะ เพราะเรื่องที่เราเรียนคือเรื่องการลบใช่ไหมครับโจทย์มันบอกว่าลุงดำเนี่ยมีต้นไม้ 2,410 ต้นนะ แต่ขายไปได้ 1,575 ต้น แสดงว่าลุงดำเนี่ยจะเหลือต้นไม้กี่ต้นใช่ไหมครับก็นำกล้าไม้ที่มีลบด้วยกล้าไม้ที่ขายไปก็จะได้คำตอบใช่ไหมครับประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะได้ก็คือ 2,410 ลบด้วย 1,575 ข้อนี้ตอบอะไรครับให้เวลานักเรียนคิด 2 นาทีเฮ้ยเยอะไป 10 วิก็พอแล้ว ข้อนี้ง่ายๆนะครับ เหลือกี่ต้นนะครับ ช่วยกันคิดนะครับ ปล่อยให้คุณครูคิดคนเดียวไม่ได้นะ เราต้องช่วยกันนะครับ เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ นักเรียนน่าจะได้คำตอบกันทุกคนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตรงกับคุณครูเปล่านะครับ คุณครูได้ 835 ต้น ลุงดำเนี่ยจะเหลือต้นไม้ 835 ต้น แต่นักเรียนได้คิดได้เหมือนคุณครูไหมครับมาดูครับ ตรงนี้เขาใช้วิธีการลบโดยใช้แนวตั้งนะครับข้อนี้โหง่ายมากเลยนะครับ ตัวแรกก็ตั้ง 2,410 ต้น 40 ลบด้วย 1,575 ดูตัวแรกครับ 0 ลบ 5 ได้ไหม ลบไม่ได้ เราต้องไปกระจายหลัก 10 ยืมมา 1 ครับ มีอยู่ 10 หาออกไป 5 เหลือ 5 ถูกไหมครับ ตัวนี้พอให้เขายืมไป 1 ตัวเองจะเหลือ 0 ทันที แล้วก็จะไปยืมเข้ามาใช่ไหมครับ ก็จะเป็น 10 10 ลบ 7 เหลือ 3 ตัวนี้มีอยู่ 4 ใช่ไหม แต่ว่าให้เขายืมไป1เหลือ3 3ลบ5ไม่ได้ก็ไปยืมหลักของเขามาอีก ก็เป็นอะไรครับเป็น13 13ลบ5เหลือ8คำตอบ835ตรงกับคุณครูนักเรียนคิดได้ตรงกับคุณครูไหมครับ วันนี้เลยนะครับก็เป็นเรื่องง่ายๆเกี่ยวกับการลบเนาะตั้งลบ แนวตั้งแนวนอนธรรมดานะครับ ก็ ข้อแรกครับ ข้อแรกนะครับก็ 406,714 ลบด้วย 288,694 นะครับ ข้อนี้ หลักแสนลบกันเราตั้งง่ายเลยใช่ไหมครับตั้งให้ตรงหลักตรงหน่วยก็พอนะครับ คำตอบเนี่ย เรียนคิดได้เท่าไหร่นะครับอย่าลืมนะครับเขียนโจทย์ลงไปแล้วคิดออกมาให้คุณครูดูนะครับแนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้แล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ของเรา นะครับ นี่คือข้อแรกนะครับ ข้อ2เป็นลบแนวตั้งและ 323,741 323,741 ลบด้วย 161,925 นักเรียนได้คำตอบเท่าไหร่ครับ ครูให้เวลาคิด10วิครับข้อเนี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คุณครูข้อ2คุณครูจะตอบให้นะแต่ข้อ1นักเรียนคิดแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะครับ ข้อ2คุณครูได้161,816 161,816คุณครูบอกแล้วนะ ข้อ3นะครับ 627,841 ลบด้วย 189,042ข้อนี้คุณครูให้นักเรียนคิดนะครับเขียนลงในสมุดหรือว่ากระดาษของนักเรียน แล้วก็ได้คำตอบเท่าไหร่ถ่ายรูปส่งเข้ามานะครับสองข้อแล้วนะงานของเราในวันนี้นะครับ เห็นไหม ก็จบกันไปแล้วนะครับเรื่องการลบจำนวนที่มีหลายหลักเพราะฉะนั้นเป็นพื้นฐานการบวกการลบเนี่ยเป็นพื้นฐานที่เราจะต้องรู้นะครับ อย่าลืมนะครับเรามี2ข้อที่นักเรียนจะต้องถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูว่านักเรียนคิดถูกไหม นะครับแล้วก็ที่สำคัญ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูแจกไปนะครับ แล้วกันเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ